เมื่อมีชายสามคนติดอยู่กลางทะเลอันกว้างใหญ่ เขากำลังพยายามตกปลาเพื่อหาอาหาร แต่ก็ไม่มีปลามากินเหยื่อเลย ในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหวและหยิบมีดออกมา เขาพยายามใช้มีดจ้วงปลาหวังว่าจะได้อาหาร และเขาก็เหมือนจ้วงไปโดนบางอย่าง มันกระชากเขาอย่างแรง เขาดึงมือสุดแรง ปรากฏว่ามันคือปลาฉลาม ฉลามก็ดิ้นดุกดิก พวกเขาก็ช่วยกันจับมันไว้ ในที่สุดเขาก็ได้อาหารมา เขาได้แบ่งอาหารเก็บไว้เพื่อประทังชีวิต พวกเขาพบบางอย่างใต้น้ำ เพราะพวกเขาเพิ่งกินฉลามไป เลยมีฉลามมาว่ายรอบเรือเขาเต็มไปหมด ตอนนี้น้ำดื่มที่พวกเขามีก็เหลือเพียงน้อยนิด เขาต้องแบ่งกันคนละจิบเท่านั้น หัวหน้ากลุ่มคิดอะไรได้บางอย่าง เขาเอารองเท้ามาตัดเพื่อที่จะทำอุปกรณ์สำหรับพายเรือ และสภาพก็เป็นอย่างที่เห็น เมื่อพวกเขาพายมาได้สักพัก เขาก็พบบางอย่างที่ขอบทะเล นั่นคือเกาะนั่นเอง พวกเขาดีใจอย่างมาก ถึงกับร้องไห้เลยทีเดียว ชายคนนี้ขอบคุณพระเจ้าที่ยังทำให้เขารอดตาย พวกเขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายพายเรือเข้าฝั่ง แต่เมื่อใกล้ถึงฝั่งก็ยังมีคลื่นมาซัดพวกเขาให้เรือล่ม พวกเขาจึงต้องว่ายน้ำต่อไป ในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จ และเมื่อเขามองไปบนเกาะก็เห็นสิ่งปลูกสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้น พวกเขาจึงรีบเดินไปที่กระท่อมนั้น นี่คือเรื่องราวของพวกเขาที่สร้างจากเรื่องจริง